ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียคถากราบอาราธนาครับ
ขอโอกาสท่านเจ้าคุณพระราชสุทธิธรรมาจารย์ ท่านเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ท่านเจ้าคุณพระราชวชิระธรรมนิเทศ ท่านเจ้าคุณพระราชกิติเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ท่านเจ้าคุณวิเชียรโมลี รองเจ้าคณะภาคหนึ่ง ท่านพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ท่านเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย และพระเถรานุเถระ ทุกๆรูปที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกา ยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายทุกๆท่าน
สาธุ
เบื้องต้นต้องขอแสดง มุทิตาสการะ กับท่าน พระสังฆาธิการทั้งหลาย ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ แต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์ กับทั้งเลื่อนสมณศักดิ์ ตามที่คุณนศธรรมนิธา ได้อ่านประกาศไปแล้วนั้น ทุกๆรูปในที่ประชุมนี้ วันนี้กับผมได้มีโอกาสมาร่วมแสดง หรือมาร่วมพิธีในการแสดงมุทิตาสการะ <coughs> ที่ทางคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย โดยการนำของท่านเจ้าอาวาสคือท่านพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ ได้จัดให้มีพิธีกรรมอันสำคัญ หรือถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ อีกหน้าหนึ่ง ที่ พระสงฆ์ ที่อยู่ในวัดพระธรรมกาย หลังจากที่ได้ออกไปรับตำแหน่งหน้าที่ ในต่างจังหวัดบ้าง ในต่างประเทศบ้าง รวมแล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม รูป ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตร ตามฐานะนั้นๆ กับทั้งได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ ตามฐานะนั้นๆดังที่ คุณนศธรรมนิธาได้ประกาศไปแล้ว นับเป็นเกียรติประวัติ เป็นประวัติศาสตร์ของวัดพระธรรมกาย ที่ได้มีพระสังฆาธิการได้รับสมณศักดิ์เช่นนี้ และในการนี้ ทางคณะสงฆ์ก็ได้จัดให้มีการแสดงมุทิตา เพื่อเป็นการให้กำลังใจ กับท่านพระสังฆาธิการทั้งหลาย ซึ่งมีเจ้าคณะบ้าง เจ้าอาวาสบ้าง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสบ้างนี้นั้น ว่า พวกเราทั้งหลายที่อยู่ข้างหลัง ยังไม่ทิ้งท่าน ยังมีน้ำจิตน้ำใจที่จะร่วมแสดงออกแก่ท่าน การได้รับสมณศักดิ์หรือได้เลื่อนสมณศักดิ์เช่นนี้ ก็เพราะ จากผลงานที่ปรากฏ ที่ ท่านทั้งหลายได้ทำหน้าที่ ดูแลวัดวาอารามทั้งในในภายในประเทศ และในต่างประเทศ โดยอาศัยองค์กรทั้งหกประการ คือการปกครอง การเผยแผ่ การศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การสาธารณสงเคราะห์ และการสาธารณูปการ ในการบริหารจัดการวัดนั้นๆ หรือในหน้าที่นั้นๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้ทำแล้วนี้ จึงได้รับ ไปถึงองค์สมุติเทพ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานสมณศักดิ์ให้แก่ท่าน แต่ขอให้ท่านทั้งหลายได้สำนึก ในพระบรมราชโองการ <coughs> ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้แล้ว นั่นให้มากยิ่งขึ้น สมกับที่เราได้รับสมณศักดิ์ ซึ่งในพระบรมราชโองการนั้นจะมีคำอยู่คำหนึ่งว่า ขอพระคุณจงรับภาระธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระช่วยระงับ เป็นภาระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์ ในพระอารามตามสมควร เป็นภาระธุระนั่นก็หมายความว่า ท่านมีภาระในการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ทั้งส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างนี้ก็คือทำหน้าที่ส่วนตัวของเรา ให้สมกับสมณภาวะหรือสมกับสมณสารูป แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นภาระที่เราจะต้องสนองให้กับงานคณะสงฆ์ ในเมื่อเราได้รับตำแหน่งหน้าที่ใดๆเราก็ทำงานในตำแหน่งหน้าที่นั้นๆให้สมกับฐานะ สมกับภาวะที่เราได้รับนั้นๆอีกประการหนึ่งคำว่าธุระ ท่านก็ต้องทำหน้าที่ธุระในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะก็คือการสั่งสอน พระธรรมวินัย เป็นภาระสั่งสอนพระธรรมวินัยแก่คฤหัสถ์และ คฤหัสถ์ญาติโยมพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัดและนอกวัด ให้เขาได้ประพฤติปฏิบัติดี นอกจากนี้แล้วท่านทั้งหลายจะต้องรับภาระ อำนวยความสะดวกในการบำเพ็ญกุศลให้แก่ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย อีกประการหนึ่งที่บอกว่าช่วยระงับอธิกรณ์ เมื่อเรื่องใดๆเกิดขึ้น จะเป็นในวัดก็ตาม หรือนอกวัดก็ตาม เมื่อเราได้รับทราบหรือรู้แล้วต้องทำหน้าที่ระงับสิ่งเหล่านั้น ด้วยสันติวิธี นึกถึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ติณฐารกวินัย สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม พยายามทำให้ดีให้งาม อย่าพยายามทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ และก็อย่าพยายามทำเรื่องใหญ่ให้เป็นพยายามทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก และพยายามทำเรื่องเล็กๆให้หมดไป ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้ดูแลภาระธุระในพระพุทธศาสนา ช่วยระงับอธิกรณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือที่จะมีขึ้นให้ระงับหมดไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น <coughs> สามารถระงับได้ เหมือนอย่างกับความร้อน เกิดขึ้นแล้วอย่างเราเรายังระงับได้ด้วยการห้องในนั่งในห้องแอร์อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราระงับได้ก็ต้องระงับด้วยสติปัญญาด้วยสันติวิธี ที่กล่าวนี้คือขอฝากท่านทั้งหลายไว้ เพราะบางรูปเป็นถึงเจ้าคณะ เราต้องทำหน้าที่ ยึดหลักตระหนักในหน้าที่ ทำดีให้ปรากฏ ก็จะเป็นประโยชน์แก่วัดวาอารามแก่พระศาสนา และแก่สังฆมณฑลอีกส่วนหนึ่งด้วย การที่ท่านได้ตำแหน่งหน้าที่หรือยศถาบรรดาศักดิ์นั้น ก็เพราะท่านได้ปฏิบัติภาระหน้าที่ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า อุทานวโตสติมโต สุจิกัมมัสสะนิสัมมการิโน สัญญตัสสจะธัมมชีวิโน อปมัตตัสสะยโสภิวัตติ ยศ ย่อมเจริญ แก่บุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียร มีสติ มีการงานที่สะอาด ใคร่ครวญแล้วจึงทำ มีความสำรวมระมัดระวัง เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบอาชีวปาริสุทธิ ไม่ประมาทในการทำหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ เมื่อเราปฏิบัติได้ดังนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบ้านเมือง หรือฆราวาสญาติโยม เราทำการงานใดๆก็ทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้ แม้งานนั้นจะเกิดแม้งานนั้นน่ะ มันจะหนักก็ตาม หรือทำไปแล้วมันจะไม่ได้อะไรก็ตาม แต่ขอให้เราได้ภูมิใจว่าเราได้ทำหน้าที่แล้ว ได้ทำด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความตั้งใจด้วยความเต็มใจ ไม่ท้อถอย เพราะว่าการความขยันหมั่นเพียรนี้เป็นประการสำคัญ บุคคลที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะอาศัยความขยันหมั่นเพียร ประการที่สองในการทำงานต้องมีสติ สติมโตเนี่ยคือมีสติ ในหลักของคุณธรรมหรือว่าคุณสมบัติของการปฏิบัติกรรมฐานเขาบอกว่า สติมาเป็นผู้มีสติ มีสติระลึกได้ในการทำในการพูดของตนเอง อะไรที่ควรพูดก็พูดอะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่ควรจะพูดมีสติระลึกนึกถึงอยู่เสมอๆกับทั้งระลึกนึกถึง ความดีความงามที่เราจะทำต่อไป อะไรที่เป็นคุณเป็นประโยชน์อะไรที่เป็นโทษ สิ่งใดที่เป็นคุณเราก็ทำในสิ่งนั้น อะไรที่เป็นเป็นโทษเราก็ไม่ทำในสิ่งนั้น ประการต่อมาสุจิกรรมมัสสะมีการงานที่สะอาด เขาเรียกว่า ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าโปร่งใส ทำอะไรก็ทำด้วยความโปร่งใส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามก็ขอให้ทำด้วยความโปร่งใส ยิ่งเราเป็นเจ้าอาวาส ต้องสามารถที่จะเปิดเผยเป็นเพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะ ญาติโยมเขาก็อยากจะรู้อยากจะทราบว่าอย่างไรต่ออะไร เราต้องทำงานด้วยความโปร่งใสด้วยการงานที่สะอาด ไม่ประกอบด้วยอมิตรสินจ้าง ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่การคณะสงฆ์ ประการต่อมานิสัมมกริโนก็คือใคร่ครวญแล้วจึงทำ ใคร่ครวญเสียก่อนว่า นับหนึ่งถึงสิบ หรือว่ามี รับไว้ยาวๆไว้ยิ่งดี ใคร่ครวญซะก่อนว่านี่ควรไหมเป็นประโยชน์แก่วัดวาอารามไหมเป็นประโยชน์แก่เราไหม เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาไหม นี่แหละท่านทำหน้าที่ดังกล่าวนี้แล้วท่านจึงประสบผลสำเร็จ ประการต่อมาคือสัญญตัสสะนี่ก็คือสำรวมระมัดระวัง กายวาจาและใจของเรา เพราะกายวาจาและใจของเรานั้นมันซัดสายไปตามกระแสตามความต้องการ ตามความอยากได้ใคร่ดี ถ้าเราไม่สำรวมระมัดระวังแล้ว มันก็จะไปตามนั้นตามระบบของมันตามความต้องการของมัน ประการต่อมาธรรมชีวิโน เราเป็นพระ ก็ต้องเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ตามหลักที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้แล้วคืออาชีวปาริสุทธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบนั่นเอง อาชีวปาริสุทธิก็คือ อาชีพที่บริสุทธิ์ของพระก็คือ บิณฑบาต ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ อย่าทำอะไรที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่การคณะสงฆ์ ไม่ว่าในเรื่องใดๆเราต้องระมัดระวัง และสุดท้ายก็คือไม่ประมาท ไม่ประมาทในการทำหน้าที่ <coughs> ไม่ไม่ประมาทในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้เป็นส่วนหนึ่งส่วนย่อๆว่ายศย่อมเจริญแก่บุคคลที่ มีการมีความขยันหมั่นเพียรมีสติ มีการงานที่สะอาด ใคร่ครวญแล้วจึงทำ มีความสำรวมระมัดระวัง เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบไม่ประมาท ท่านพระสังฆาธิการผู้ได้รับตำแหน่งหน้าที่ ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่มาจนได้รับ ยกย่องให้มีตำแหน่งหน้าที่ขึ้นนี้เพราะท่านได้ยึดหลักที่กระผมได้กล่าวไปแล้ว แม้ญาติโยมทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ยศลาภก็ตามจะเจริญแก่เราได้ เราก็สามารถที่เอาหลักธรรมที่ว่านี้ไปใช้ ไปดำเนินชีวิตของตนของตนได้ ตามฐานะของตนของตนก็จะสามารถประสบผลสำเร็จ จึงขออนุโมทนากับท่าน พระสังฆาธิการทั้งหลายของวัดพระธรรมกาย ทั้งที่อยู่ในประเทศไทย ทั้งที่อยู่ในต่างประเทศทุกๆโซนไม่ว่าจะเป็น อเมริกาโซนยุโรปหรือโซนโอเชียเอเชียก็ตาม ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ขอให้ท่านตระหนัก ในหน้าที่ในในสิ่งที่ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ และพยายามดูในพระบรมราชโองการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรง บันทึกไว้หรือให้ไว้ ซึ่งมีพระปรมาภิไธยของพระองค์นั้นอยู่ด้วย ว่าท่านได้ให้อะไรไว้แต่ตรงนั้น ก็ขอให้ทำหน้าที่นั้นอย่างสมบูรณ์แบบ ในที่สุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ และด้วยอำนาจกุศลคุณงามความดีสัมมาปฏิบัติ ที่ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งหลายที่ได้รับ แต่งตั้งสมณศักดิ์ใหม่และเลื่อนสมณศักดิ์ รวมไปถึงท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการญาติโยมทุกคน จงเป็นผู้ถึงความงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณคุณสารสมบัติ โดยทั่วหน้ากันทุกรูปทุกคนเทอญ
สาธุ